เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่ 1 จุดเริ่มต้นที่ไม่คาดฝัน แสงแดดยามเช้าส่องผ่านม่านเข้ามา ปลุกกู้เซี่ยงหนานจากนิทรา แย่แล้ว เธอลืมตาโพลงเมื่อนึกขึ้นได้ว่ามีประชุมสำคัญในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ตายแล้ว ตายแน่ๆ กู้เซี่ยงหนานอุทานออกมาอย่างลืมตัว เธอลุกพรวดพราดจากเตียง วิ่งแจ้นเข้าห้องน้ำราวกับติดจรวด สายน้ำเย็นน้ำเย็น ช่วยเรียกสติของเธอให้กลับมา กู้เซี่ยงหนานรีบอาบน้ำแต่งตัวอย่างรวดเร็วที่สุดในชีวิต เธอคว้ามือถือและกุญแจรถแล้วพุ่งออกจากห้องราวกับพายุ เสียงเครื่องยนต์คำรามดังสนั่น กู้เซี่ยงหนานเหยียบคันเร่งมิดไมล์รถยนต์สีแดงพุ่งทะยานไปบนถนนด้วยความเร็วสูง ทัศนวิสัยรอบตัวพร่าเลือนราวกับภาพเบลอ ทันใดนั้น เสียงเบรกดังสนั่นหวั่นไหว รถบรรทุกคันใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างกระทันหัน กู้เซี่ยงหนานเบรกไม่อยู่ ทำให้เกิดเสียงดังลั่นไปทั่วบริเวณ โครม รถยนต์ของเธอชนเข้ากับรถบรรทุกอย่างจัง กระจกแตกกระจาย เศษเหล็กกระเด็นไปทั่วทุกทิศทาง ร่างของกู้เซี่ยงหนานถูกแรงกระแทกเหวี่ยงไปกระแทกกับพวงมาลัยอย่างแรงความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างกาย ทำให้เธอรู้สึกชาไปทั้งตัว ก่อนจะหมดสติไปในที่สุด เวลาผ่านไปไม่นานกู้เซี่ยงหนานก็ค่อยๆ รู้สึกตัวแล้วลืมตาขึ้น เธอรู้สึกตัวขึ้นมาในความมืดสลัว ร่างกายรู้สึกเบาหวิว โปร่งสบายอย่างประหลาด เหมือนปุยนุ่นที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศ นี่ฉันอยู่ที่ไหน กู้เซี่ยงหนานพึมพำกับตัวเอง เสียงของเธอแหบพร่าเหมือนไม่ได้ใช้งานมานาน เธอลองขยับแขนขา พบว่าไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆเลย ทั้งที่จำได้ว่าก่อนหน้านี้เธอประสบอุบัติเหตุร้ายแรง รถยนต์พังยับเยิน ร่างกายของเธอน่าจะบอบช้ำอย่างหนักไม่ใช่เหรอ กู้เซี่ยงหนานค่อยๆ ลุกขึ้นนั่ง มองสำรวจรอบตัวด้วยความงุนงง เธออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ ที่แทบไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆ มีเพียงแสงสลัวลอดผ่านช่องเล็กๆ บนผนัง ทำให้พอเห็นสภาพภายในห้องได้รางๆ ทันใดนั้นเธอก็สังเกตเห็นบางอย่างที่น่าตกใจ มือของเธอโปร่งแสง เธอสามารถมองทะลุผ่านมือตัวเองไปเห็นผนังด้านหลังได้อย่างชัดเจน นี่มันเกิดอะไรขึ้น กู้เซี่ยงหนานอุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนก เธอเอามืออีกข้างมาจับแขนตัวเอง ก็พบว่ามันโปร่งแสงเช่นเดียวกัน ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว หรือว่าเธอตายแล้ว ร่างกายที่โปร่งแสง ความรู้สึกไร้น้ำหนัก บรรยากาศรอบตัวที่แปลกประหลาด ทุกอย่างล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ฉันตายแล้วงั้นเหรอ กู้เซี่ยงหนานพึมพำกับตัวเอง น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เธอไม่อยากเชื่อว่าชีวิตของเธอจะจบลงแบบนี้ ขณะที่กู้เซี่ยงหนานกำลังนั่งเศร้าอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน เมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นเหตุการณ์นั้นเขาพอดี ฉันบอกให้แกแต่ง แกก็ต้องแต่งหญิงชราตาคอกใส่หญิงสาวร่างบางคนหนึ่ง พร้อมกับคำพูดดูถูกเหยียดหยามต่างๆ นานา โดยที่มีชายชรายืนดูอยู่ข้างๆ คุณปู่คุณย่าขา เมตตาหนูเถอะนะคะ แค่ยอมให้หนูอยู่ที่นี่ต่อไป ให้ทำอะไรก็ได้ เป็นคนใช้คอยดูแลทุกคนหนูก็ยอม แต่หนูขอร้องแค่อย่างเดียว อย่าบังคับให้หนูแต่งงานกับหยวนเหลียงเป่าเลยนะคะ คือน้ำตาของหญิงสาวคนนั้นไหลรินอาบแก้มราวกับสายฝน หญิงสาวคุกเข่าลงกับพื้น ก้มหน้าร้องไห้อ้อนวอนอย่างน่าเวทนา เสียงสะอื้นดังระงม สั่นสะเทือนไปถึงหัวใจของผู้ที่ได้ยิน มือบางยกขึ้นปาดน้ำตาอย่างลวกๆ แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งม่านน้ำตาที่ไหลทะลักออกมาไม่ขาดสาย ไหล่บางสั่นเทา ร่างกายบอบบางดูราวกับจะแหลกสลายลงตรงหน้า ได้โปรดเถอะค่ะ เมตตาหนูด้วย เสียงของเธอแผ่วเบา แทบจะเป็นเสียงกระซิบ แต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวที่เกินจะทานทน หลิวซือเย่ถึงแกจะร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หยวนเหลียงเป่าจ่ายเงินค่าสินสอดมาแล้ว ต่อให้แกจะพยายามหนี แกก็หนีไปไหนไม่รอด ฉันจะขังแกไว้ในห้องจนกว่าจะถึงวันแต่งงานไม่ ยังไงฉันก็ไม่แต่งแล้วฉันก็มีทางหนีไปจากพวกคนใจร้ายอย่างพวกคุณแล้วด้วย หลิวซือเหย่สะอื้นไห้ วิ่งเข้าไปในห้องตัวเองด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง สายตาเหลือบไปเห็นปิ่นปักผมอันสวยงามวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง เธอหยิบมันขึ้นมาอย่างเชื่องช้า ปิ่นปักผมอันนั้นทำจากเงินแท้ประดับด้วยอัญมณีสีแดงสด เป็นของขวัญที่คุณปู่ใจดีคนหนึ่งเคยให้ไว้ตอนเธออายุได้ 10 ขวบ หลิวซือเหย่มองปิ่นปักผมด้วยแววตาว่างเปล่า น้ำตาไหลรินอาบแก้ม เธอไม่มีอะไรเหลือให้นึกถึงอีกแล้ว ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต เธอตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเอง หลิวซือเยว่กำปิ่นปักผมแน่น ยกมันขึ้นจ่อที่หน้าอกข้างซ้าย ก่อนจะตัดสินใจครั้งสุดท้าย เธอหลับตาลงแล้วแทงปิ่นปักผมเข้าไปในอกอย่างแรง ภาพหญิงสาวปลิดชีพตัวเองยังคงติดตา กู้เซี่ยงหนานรู้สึกตกใจและสะเทือนใจอย่างที่สุด เธอสงสารหลิวซือเย่เด็กสาวผู้โชคร้ายที่ถูกบังคับให้แต่งงานจนต้องเลือกจบชีวิตตัวเองลง ทันใดนั้นกู้เซี่ยงหนานก็รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างเข้ามาโอบล้อมร่างกาย เธอรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในหลุมดำ ร่างกายหนักอึ้ง เหมือนถูกกดทับด้วยภูเขา ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างจนหายใจไม่ออก เธอพยายามดิ้นรน แต่ก็ไร้ผล สติของเธอเริ่มเลือนราง ก่อนจะดับวูบลงอีกครั้ง โรงพยาบาลประจำอำเภอ เปลือกตาของกู้เซี่ยงหนานขยับเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆ เปิดขึ้นเผยให้เห็นดวงตาคู่สวยที่ยังคงมีแววสับสนอื้อ เสียงครางแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากแห้งผาก ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือความเจ็บปวดบริเวณหน้าอกนี่ฉัน อยู่ที่ไหน กู้เซี่ยงหนานพยายามเปล่งเสียงถาม แต่ก็ได้เพียงเสียงแหบพร่า เธอมองสำรวจไปรอบๆ เห็นผนังสีขาว ผ้าม่านสีฟ้าอ่อน และกลิ่นยาฆ่าเชื้อจางๆ โรงพยาบาล กู้เซี่ยงหนานพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้รางๆ ภาพหญิงสาวที่ใช้ปิ่นแทงตัวเอง พลังงานประหลาดที่ดูดเธอเข้าไป ความเจ็บปวด และความมืดหมอคะ หมอเสียงพยาบาลสาวดังขึ้นอย่างตื่นตระหนก กู้เซี่ยงหนานได้ยินเสียงนั้นอย่างเลือนราง แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจนัก เธอกำลังจมอยู่กับความคิดของตัวเอง เป็นไปได้ยังไงคะ เมื่อกี้ชีพจรคนไข้หยุดเต้นไปแล้ว เสียงพยาบาลสั่นเครือ ราวกับไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นปลก เมื่อกี้ชีพจรหยุดเต้นไปแล้วแท้ๆ หมอหนุ่มพึมพำกับตัวเอง ขมวดคิ้วมุ่น คล้ายกำลังครุ่นคิด พยาบาลสาวที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็พยักหน้าเห็นด้วย ใช่ค่ะหมอ ดิฉันก็เห็นกับตา หมอหนุ่มก้มลงตรวจชีพจรกู้เซี่ยงหนานอีกครั้งอย่างละเอียด นิ้วมือสัมผัสกับข้อมือเนียนนุ่ม ชีพจรกลับมาเต้นเป็นปกติแล้ว ชีพจรกลับมาเต้นแล้ว หมอหนุ่มพยักหน้าเบาๆ คลายความสงสัยลงบ้าง คงเป็นเพราะเครื่องมือวัดชีพจรมีปัญหา หรือเราอาจจะตรวจสอบผิดพลาดเองก็ได้ หมอหนุ่มสั่งพยาบาลให้ดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิด ก่อนจะเดินออกไปตรวจคนไข้คนอื่นต่อ โดยไม่ได้เอะใจกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ เมื่ออาการของกู้เซี่ยงหนานคงที่ เธอถูกพยาบาลเข็นเตียงไปยังห้องพักผู้ป่วยรวม หญิงสาวค่อยๆ ลืมตาขึ้น ปรับสายตาให้ชินกับแสงไฟสลัวๆภายในห้อง สิ่งแรกที่สะดุดตาเธอคือผ้าม่านสีซีดที่ดูเหมือนผ่านการใช้งานมานาน ผนังสีขาว และเตียงคนไข้เหล็กสีเขียวที่วางเรียงรายอย่างแออัด นี่มัน กู้เซี่ยงหนานพึมพำกับตัวเอง ความทรงจำเกี่ยวกับห้องพักผู้ป่วยสุดหรูในโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังยังคงติดตา ทุกอย่างในห้องนี้ดูล้าสมัย พยาบาลสาวในชุดสีขาวเรียบๆที่ดูไม่ค่อยเข้ารูปเดินเข้ามาใกล้ เธอยิ้มบางๆให้กู้เซี่ยงหนาน คนไข้รู้สึกตัวแล้วหรอคะ มีอาการเจ็บตรงไหนหรือเปล่า พยาบาลสาวถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน กู้เซี่ยงหนานส่ายหน้าเบาๆ ฉันสบายดีค่ะ แต่ว่าที่นี่โรงพยาบาลอะไรหรอคะ พยาบาลสาวเลิกคิ้วเล็กน้อย โรงพยาบาลประจำอำเภอค่ะ ทำไมหรอคะ กู้เซี่ยงหนานชะงัก ชื่อโรงพยาบาลนี้ เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน เธอมองไปรอบๆอีกครั้ง พลางสังเกตเห็นเครื่องมือแพทย์ที่ดูเก่าๆ ไม่มีเครื่องมือทันสมัยอย่างที่เธอคุ้นเคย ปีนี้ ปีอะไรหรอคะ กู้เซี่ยงหนานถามอย่างกล้าๆกลัวๆ พยาบาลสาวยิ้ม ปี 1982 ค่ะ คนไข้จำอะไรไม่ได้งั้นหรอคะ เดี๋ยวอีกสักครู่คุณหมอจะมาตรวจอาการอีกที คนไข้พักผ่อนก่อนเถอะค่ะ กู้เซี่ยงหนานนิ่งอึ้ง 1982 เป็นไปได้ยังไง
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ